เฮ้ยทุกคน น้องต้นไผ่ดู มันเป็นไรวะเนี่ย ต้นไผ่ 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 น้องต้นไผ่ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับผม วันนี้นะครับทุกคนผมก็ได้กลับเข้ามาอยู่ในป่าอีกเช่นเคยนะครับ ป่าที่นี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะอันตรายมากเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะไปหาน้องต้นไผ่นะครับพี่ๆครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้มาหาน้องเนี่ยนานแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยไปอยู่ที่ไหนนะครับ ก็ผมเนี่ยไม่ได้มาหาน้องเนี่ยเป็นอาทิตย์เป็นเดือนแล้วนะครับพี่ๆ ก็ตอนนี้ผมก็ได้เดินเข้ามาอยู่ในป่าแล้วนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องขึ้นไปดูฝั่งนู้นนะครับพี่ๆครับ ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเดินขึ้นไปกันเลยดีกว่าก่อนที่มันจะมืดไปกว่านี้นะครับ ก็ก่อนที่ไปรับชมคลิปนะครับ ผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปหาน้องเลยดีกว่าครับผมไป โอเคครับพี่ FC เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดิน ขึ้นไปดูที่เก่าของน้องนะ ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยไปอยู่ที่ไหนนะครับพี่ๆ ผมเนี่ยต้องมาแบบช่วงเย็นๆเลยอะเพราะว่าแบบเรามากัน แบบตอนเที่ยงนะครับ ทุกคนอากาศเนี่ยมันร้อนมากนะครับ โทรศัพท์เนี่ยมันรับอุณหภูมิไม่ไหวนะบางทีเนี่ยเราถ่ายอยู่นะครับ แล้วก็ มันเนี่ยจะตัดให้อัตโนมัติเลยนะครับ อากาศมันร้อนเกินนะครับพี่ๆ ในป่าที่นี่นะมันอันตรายนะทุกคน นะเพื่อนป่าบอกว่ามันมีโจรป่าอยู่ด้วยนะครับ มันมีโจรเนี่ยอาศัยหลบอยู่แถวนี้นะ ตรงนู้นเนี่ยเหมือนมีรังผึ้งด้วยนะครับ เนี่ยผึ้งเนี่ยมันบินเข้าไปนะทุกคน มันน่าจะทำรัง ในรูไม้นะ มันบิน เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องไปดูที่เก่าของน้องเคยอยู่นะครับพี่ เดี๋ยวต้องเดินทางนี้ป่ะ ต้องบอกนะครับว่าเราอยู่บนยอดเขาเนี่ย เราเนี่ยได้ยินเสียงพวกมอไซค์นะครับพี่ๆ ที่นี่เนี่ยก็ไม่ห่างไกลจากหมู่บ้านคนสักเท่าไหร่นะแต่กว่าเราจะเดินขึ้นมาเนี่ยก็ใช้เวลา เกือบชั่วโมงได้นะครับพี่ๆ นี่เลยนะ เมื่อก่อนเนี่ยน้องเนี่ยอยู่ตรงนี้นะอาศัย อยู่ที่นี่นะครับ ผ้าห่มเนี่ยยังอยู่นะ ไม่รู้ว่าน้องต้นไผ่เนี่ยไปอยู่ที่ไหนนะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ย ต้องเดินตามหาน้อง ตกใจเลยนะครับพี่ๆผมคิดว่าเป็นคราบงูนะเห็นแวบแรกอะ ตรงนี้นะเหมือนจะมีชาวบ้านเนี่ยมาทำ เขตไฟนะครับเพื่อที่ไม่ให้ไฟเนี่ยไหม้ลงไปข้างล่างนะครับ แต่ว่าป่าที่นี่เนี่ย น่ากลัวมากเลยนะพี่ ผมเนี่ยจะไม่ส่งเสียงดังนะเพราะว่าในป่านี้มันมีโจรป่าอาศัยอยู่ เพื่อที่มันเนี่ยชอบปล้นชาวบ้านนะที่ขึ้นมาที่นี่นะครับ เราเนี่ยจะต้องระวังตัวนะ แต่ว่าผมก็ได้พกมีดมาเลยนะพกอาวุธติดตัวด้วยนะ เมื่อก่อนน้องเนี่ยก็อยู่แถวนี้นะครับพี่ๆครับ ก็โอเคทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ย เดินหาน้องต่อเลยดีกว่านะเจอไม่เจอเนี่ยก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ บางทีเนี่ยน้องอาจจะไปอยู่ที่อื่นเราก็ได้นะ ไปทุกคนเรา เดินทางหาน้องกันต่อเลยดีกว่าครับผม พี่ตอนนี้เนี่ย ผมนะครับเดินทั่วป่าละ บริเวณเนี้ยผมเดินทั่วแล้วนะ ผมเนี่ยเดินขึ้นเดินลงหลายรอบแล้วนะครับพี่ๆไม่รู้ว่าน้องเนี่ยไปอยู่ที่ไหนนะ คือผมไม่ได้เจอน้องเนี่ยนานแล้วนะครับ ผมเนี่ยจะ ไม่เข้าไปลึกนะครับทุกคนถ้าเราเข้าไปลึกเนี่ยบางทีเนี่ย มันอาจจะหลงทิศทางได้นะเพราะว่าในป่าไผ่เนี่ยมันเหมือนกันหมดเลยนะครับพี่ FC เราเนี่ยก็สามารถหลงได้เลยนะ มองไปทางไหนเนี่ยก็มีแต่ต้นไผ่นะครับ พี่เจอไหม ฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งภูผาตรงหน้าผาเนี่ยผมก็เดินหาแล้วนะแต่ว่าไม่เจออะไรเลยพี่ๆผมก็พยายามตะโกนเรียกน้องแล้วแต่ว่า ไม่มีวี่แววที่น้องเนี่ยจะตอบกลับมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินหาอีกสักพักหนึ่งนะพี่ๆถ้าไม่เจอนะครับผมก็จะต้องเดินทางกลับบ้านแล้วแหละบางทีเนี่ยน้องเนี่ยอาจจะย้ายไปอยู่ที่อื่นก็ได้นะครับ พี่ๆเห็นไหม มันมีแต่ต้นไผ่ทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าดีนะครับพี่ๆตรงนี้เนี่ยมันยังแบบยังไม่มีไฟป่าที่จะ ลงมาเลยนะ พี่ๆครับตอนนี้เหมือนผมเจอใครนอนอยู่ไม่รู้นะครับ เฮ้ยใครวะนั่นน่ะทุกคน อุ๊ย เฮ้ยทุกคน น้องต้นไผ่ดู เฮ้ย มันเป็นอะไรวะเนี่ย ต้นไผ่ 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 เฮ้ย ต้นไผ่ น้องเป็นอะไรวะทุกคน ต้นไผ่ ต้นไผ่ ทุกคนคือแบบน้องนิ่งเลยนะ หรือว่าน้องต้นไผ่จะโดนทำร้ายอะ ต้นไผ่ ต้นไผ่ นอนนิ่งเลยนะครับทุกคน เฮ้ย ต้นไผ่ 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 ทุกคนเหมือนจะมีรอยอะไรไม่รู้นะแดงๆเนี่ย ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยโดนทำร้ายหรือเปล่านะครับ ต้นไผ่ ทุกคน ไม่รู้ว่าน้องต้นไผ่เนี่ยโดนทำร้ายหรือเปล่านะครับ ต้นไผ่ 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 น้องต้นไผ่ ทุกคน ต้นไผ่ ต้นไผ่ ทุกคนครับไม่รู้ว่าน้องต้นไผ่เนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่านะ หรือว่าน้องจะโดนพวกโจรป่าเนี่ยทำร้าย เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเรียกน้องอีกรอบหนึ่งนะทุกคนต้นไผ่ ต้นไผ่ ต้นไผ่ นิ่งเลยนะพี่ๆ ลองจับชีพจรดูนะ มันยังดิ้นอยู่นะครับทุกคน ชีพจรน้องยังดิ้นอยู่นะ น้องยังหายใจอยู่ทุกคน บางทีเนี่ยไม่รู้ว่าน้องเนี่ยโดนอะไรนะ ไม่รู้ว่า โจรป่าเนี่ย ทำร้ายน้องหรือเปล่านะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะลองนั่งรอดูจนกว่าน้องจะตื่นนะผมก็จะพยายามเรียกน้องนะครับ โอ้อากาศร้อน โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะเรียกน้องตื่นนะต้นไผ่ ต้นไผ่ พี่ๆครับตอนนี้เนี่ย น้องต้นไผ่เนี่ยยังไม่ตื่นเลยนะครับ ทุกคนผมเนี่ยพยายามเรียกน้องแล้วนะ เรียกหลายรอบแล้วแต่ว่าน้องเนี่ยยังไม่มีวี่แววที่จะตื่นเลยนะแต่ว่าน้องเนี่ยยังหายใจอยู่นะครับ ต้นไผ่ ต้นไผ่ นี่นะทุกคนน้องเนี่ยยังหายใจอยู่เลยนะ ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยเป็นไรนะครับ บางทีน้องเนี่ยอาจจะโดนพวกโจรป่าเนี่ยทำร้ายก็ได้นะทุกคน เอาไงดีครับพี่ๆผมเนี่ยจะกลับไปเรียกเพื่อนๆเนี่ยให้ขึ้นมาดูนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องกลับไปแจ้งเพื่อนเปานะครับ ว่าให้ขึ้นมาดูน้องต้นไผ่นะเพราะว่าน้องต้นไผ่เนี่ยเป็นอะไรไปก็ไม่รู้นะครับ ทุกคน แต่ว่าเพื่อนเปาบอกว่าที่นี้เนี่ยมันมีโจรป่านะมันอันตรายป่าที่นี่เนี่ย มันมีพวกโจรป่าเนี่ย แบบ ชอบปล้นของคนนะครับพี่ๆก็เดี๋ยวผมเลยจะลอง นั่งเรียกน้องอีกสักพักหนึ่งนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้องเนี่ยยังไม่มีวี่แววที่จะตื่นเลยนะครับ ต้นไผ่ ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะลอง นั่งรออีกสักพักหนึ่งนะถ้าไม่น้องยังไม่ตื่นนะเดี๋ยวผมจะ ลงไปเรียกเพื่อนเปาเนี่ยให้รีบขึ้นมาดูน้องนะ ก็ครับทุกคนตอนนี้เนี่ยน้องยังไม่ตื่นเลยนะท้องฟ้าเนี่ยก็ใกล้มืดแล้วนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องกลับไปบอกเพื่อนเปานะว่าให้ขึ้นมาดูน้องนะเดี๋ยวผมเนี่ยอาจจะขึ้นมาด้วยนะครับพี่ๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องเนี่ยผมปลุกยังไงก็ไม่ตื่นนะครับไม่รู้ว่าน้องเนี่ยเป็นอะไรนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะปล่อยให้น้องอยู่นี่แหละนะทุกคนผมจะรีบลงไปแล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนเปาเนี่ยรีบขึ้นมานะครับทุกคน ไป ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยโดนพวกโจรป่าเนี่ยทำร้ายหรือเปล่านะ แต่ว่าน้องเนี่ย ยังหายใจอยู่นะครับพี่ๆเหมือนน้องจะเป็นลมหรือเปล่า อันนี้ผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่ ผมเนี่ยจะต้องรีบกลับไปนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพระอาทิตย์ตกดินละผมก็ไม่ได้เตรียมพวกไฟฉายมาด้วยนะครับพี่ๆ โห ทุกคนผมเนี่ยไม่ได้มาเจอน้องต้นไผ่เนี่ยนานแล้วนะ มาเจออีกทีก็เป็นสภาพแบบนี้เลยแบบน้องเนี่ย นอนนิ่งเลยนะครับทุกคน ไปพี่ๆเดี๋ยว จะต้องรีบไปบอกเพื่อนเปานะครับ ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอปิดคลิปเลยนะครับผมก็ ผมขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับพี่ๆ FC เดี๋ยวผมจะต้องรีบไปบอกเพื่อนเปาให้กลับมาดูน้องต้นไผ่นะครับพี่ๆโอเคทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม